เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ตลาดนักเตะก็ได้ปิดตัวลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาสรุปกันครับว่าทีมในพรีเมียร์ลีกทีมใดที่ซื้อตัวได้น่าสนใจกันบ้างครับ ผมจะไม่ได้พูดหมดทุกคนนะครับ ไล่กันที่ทีมแรกเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับ คนที่ซื้อเข้ามาได้น่าสนใจนะครับ ก็คือกาเบรียลเคซุสนะครับจากแมนซิตี้นะครับ แล้วก็อเล็กซานเดอร์ชินเซนโกนะครับที่ดูจะเข้าระบบกับ ที่อาร์เตต้าต้องการมากๆเลยนะครับสำหรับ 2 คนนี้ ส่วนแอสตันวิลล่าที่ซื้อมาได้น่าสนใจก็คือเดียโก้คาร์ลอสนะครับจากเซบีย่านะครับแต่ตอนนี้เจ้าตัวดันเจ็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและคาดว่าน่าจะพักยาวหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ ฟิลิเป้คูตินโญ่และก็ล่าสุดนะครับเดนดองเกอร์จากวูฟแฮมตันนะครับ ส่วนกองกลางที่แมนยูเคยมีข่าวเหมือนกันก็คือบูบาก้ากามาร่านะครับจากโอลิมปิกมาร์เซย์ตัวนี้ได้มาฟรีนะครับก็เสียดายเหมือนกันครับที่ตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่คว้ามานะครับ ที่ต่อมาครับบอร์นมัธครับที่ซื้อตัวได้น่าสนใจก็คงจะเป็น ตาวเนียนะครับจากมิดเดิลสโบแล้วก็เนโต้นะครับผู้รักษาประตูจากบาร์เซโลนานะครับนอกนั้นก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับส่วนเบรนท์ฟอร์ด ที่น่าจับตามองคนหนึ่งเลยก็คือมิเคลดัมการ์ดนะครับจากซามโดเรียครับที่ต้องบอกว่าดาวเด่นในฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับสำหรับคนนี้ และก็เบนมีครับได้มาฟรีจากเบอร์ลี่ ส่วนไบรตันคนที่น่าสนใจก็คือบิลลี่กิลมอร์ครับได้มาจากเชลซีครับแค่ 9 ล้านปอนด์เท่านั้นก็ เป็นดาวรุ่งของเชลซีครับที่เชลซีขายทิ้งแล้วนะครับตอนนี้ มากันที่เชลซีครับตัวที่ซื้อมาเนี่ยน่าสนใจหลายคนเลยทีเดียวก็คือ เวลลี่โฟฟาน่า 74 ล้านปอนด์จากเลสเตอร์ซิตี้ครับเซนเตอร์นะครับแล้วก็มาร์คูคูเรย่านะครับแบ็กซ้ายจากไบรตันลาฮิมสเตอร์ลิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้คาริดูคูลิบารีโอ้โหนี่แต่ละคน ปีแอร์โอบาเมยองนะครับ แล้วก็ล่าสุดดานิสซากเลียนะครับมิดฟิลด์ตัวรับจากยูเว่นะครับส่วนคริสตัลพาเลซครับนักเตะที่ซื้อมาได้น่าสนใจก็คงจะเป็นมาลคอม ABOV นะครับจากดาร์บี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยมีข่าวเหมือนกันครับตัวนี้เป็นดาวรุ่งของดาร์บี้ครับทีมต่อมาครับก็เป็นเอเวอร์ตันครับที่ซื้อมาได้น่าสนใจก็คือเดไวท์แม็กนิวจากเบอร์ลี่เจมส์การ์เนอร์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขายไปนะครับให้สัญญาไป 4 ปีนะครับขายทิ้งขาดเลยนะครับสำหรับเจมส์การ์เนอร์แล้วก็อิลิซาเกนะครับจากเปแอสเชนะครับกลับมาสู่ทีมเก่านะครับส่วนเจมส์ทาคอฟกี้ก็ได้มาฟรีจากเบอร์ลี่ครับต้องบอกว่าเบอร์ลี่นี่เสียนักเตะฟรีหลายคนเหมือนกันนะครับ แล้วก็โคอาดี้นะครับยืมตัวมาจากวูฟแฮมตันตัวนี้ก็เป็นเซนเตอร์คนหนึ่งที่ผมก็ชอบมากนะครับเซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษนะครับสำหรับโคอาดี้ ส่วนฟูลแลมต้องบอกว่าทีมนี้เสริมทัพเนี่ยน่ากลัวทุกปีเวลาที่เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับคนแรกเลยนะครับที่น่าจับตามองก็คือจูเอาปาลินยานะครับตัวนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับจากสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยมีข่าวเหมือนกันนะครับเมื่อกลางฤดูกาลที่แล้วครับ แล้วก็มีอิซาดียอปนะครับเซนเตอร์จากเวสต์แฮมโหตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันครับแต่เวสต์แฮมขายทิ้งอเนสเปเรล่าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแบเลโน่ครับผู้รักษาประตูเคยเป็นมือหนึ่งของอาร์เซนอลครับตอนนี้ เสียตำแหน่งมือหนึ่งให้กับแรมเดลครับแล้วเจ้าตัวก็ย้ายมาร่วมทีมฟูลแลมครับ และล่าสุดวิลเลียนอดีตปีกจากเชลซีนะครับตอนนี้ได้มา ยืมตัวมาจากโคเรนเทียนนะครับสำหรับวิลเลียน และแบ็กซ้ายก็เป็นกูซาวานะครับจากเปแอสเชแล้วก็ดานิเอลเจมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขายให้กับลีดฤดูกาลที่แล้วครับแล้วก็ตอนนี้ก็ลีดก็ปล่อยยืมมาให้กับฟูแล่มนะครับ มาดูกันที่ลีดยูไนเต็ดกันบ้างครับ ปีกที่น่าจับตามองคนนี้เลยครับหลุยส์ซินิเทล่าครับปีกซ้ายจากเฟเยนูร์ดนะครับตัวนี้เป็นนักเตะรูปร่างเล็กและมีความเร็วครับน่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับปีกรายนี้ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้โหไม่มีใครที่น่าสนใจเลยครับก็คือวูดแฟร์จากแรงแล้วก็อเล็กซ์สมิธตี้ครับจากคาร์ดิฟก็ no name ครับเลสเตอร์ซิตี้ปีนี้มีปัญหาในเรื่องของการเงินพอสมควรครับก็เลยไม่ได้ซื้อใครเข้ามามากมายครับ ส่วนลิเวอร์พูล อย่างที่รู้กันครับซื้อดาร์วินนูเยสมาครับในราคาที่แพงมากๆครับและก็เป็นฟาบิโอคาวาโยจากฟูแล่มตัวนี้เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองคนหนึ่งที่เขาเรียกว่านิวคูตินโยนะครับแล้วก็เป็นคาเวลลัมซี่แบ็กจากอาบดีนะครับและล่าสุดอาตูเมโลครับยืมตัวมาจากยูเว่ครับที่ลิเวอร์พูลขาดแคลนกองกลางทำให้ต้องไปหากองกลางจากทีมอื่นมาและอาตูก็เป็นตัวเลือกของเจเกนคอปครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้โหต้องบอกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กดแฮตทริกไปแล้วนะล่าสุด ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองและเต็งที่จะเป็นดาวซัลโวในปีนี้ด้วยครับแล้วก็มีคาวินฟิลิปจากลีดยูไนเต็ดที่ยังไม่ค่อยเห็นลงสนามสักเท่าไหร่ครับสำหรับคาวินฟิลิปและก็อาคันจี้จากโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับตัวนี้เห็นเขาว่ารั่วแต่ผมไม่รู้ว่า อยู่ในแผนของเป๊ปแบบผมว่าน่าจะทำได้ดีประมาณนึงแหละคงไม่รั่วอย่างที่ใครเขาว่ากันหรอกผมเดาอย่างนั้นนะ แล้วก็มีแบ็กจากอันเดอร์เลสนะครับเซอร์กิโอโกเมสตัวนี้ก็ ไม่ค่อยเห็นฟอร์มเหมือนกันก็ต้องรอดูครับว่านักเตะคนนี้จะเข้ากับระบบเป๊ปได้ดีแค่ไหนนะครับเป็นแบ็กซ้าย มากันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างโหจะบอกว่าแมนยูเสริมแต่ละคนเนี่ยระดับเกรด A big name ทั้งนั้นเลยนะครับตั้งแต่แอนโทนี85 ล้านปอนด์คาเซมิโร่จากเรอัลมาดริดลิซานโดมาร์ติเนสจากอาแจ็กไทเลอร์มาเลเซียคริสเตียนอิริกเซนและก็ล่าสุดมาร์ตินดูบัฟกานะครับยืมตัวมาจากนิวคาสเซิลที่ เสียตำแหน่งมือหนึ่งให้กับนิกโป๊ปไปครับทำให้ดูบัฟกาก็เลยอยากหาโอกาสลงเล่น และก็เลยมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็อาจจะไม่ได้ลงเล่นเหมือนกันครับส่วนนิวคาสเซิล น่าสนใจมากๆก็คืออเล็กซานเดอร์อิซักจากเรอัลโซซิดัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยมีข่าวเหมือนกันและก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ค่าตัวเป็นสถิติของสโมสรนิวคาสเซิลเหมือนกันนะครับสำหรับอิซักและล่าสุดก็ยิงลิเวอร์พูลไปแล้วด้วย ส่วนกองหลังก็เซ็นสเวนบอตแมนจากลีลมานะครับแล้วก็แบ็กซ้ายแมตต์ทาร์เก็ต ส่วนผู้รักษาประตูก็ได้มาจากเบอร์ลี่โหเบอร์ลี่เสียตัวเยอะมากครับปีนี้ มากันที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เขาว่าเป็นทีมที่ซื้อตัวมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ คนแรกครับที่น่าสนใจเลยคือมอร์แกนกิฟไวท์ เนโกวิลเลียมแบ็คขวาจากลิเวอร์พูล ชีคคุยาเต้นะครับ เจสซี่ลินการ์ด ดีนแฮนเดอร์สันโหตัวนี้ยืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วก็แบ็กซ้ายเลนาโรดีจากแอตเลติโกมาดริดนี่ พูดแค่ไม่กี่คนนะครับที่น่าสนใจนะครับในการซื้อตัวมาของ Nottingham Forest มาต่อกันที่เซาท์แฮมป์ตันกันบ้างครับ บาซูนูจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นดาวรุ่งของแมนซิตี้ครับโหต้องบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันได้นักเตะดาวรุ่งจากแมนซิตี้มาหลายคนพอสมควรและอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองเลยก็คือ โรมิโอลาเวียครับมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับสำหรับคนนี้ มากันที่สเปอร์บ้างครับที่เซ็นมาก็มีริชาริสันครับจากเอเวอร์ตันนะครับ52 ล้านปอนด์อีฟบิซูมาจากไบรตันโหตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับ เจสสเปนนะครับจากมิดเดิลสโบอีวานเปเรซิตจากอินเตอร์มิลานตัวนี้ได้มาฟรีครับเพราะว่าคอนเต้ชอบมากสำหรับเปเรซิตเอามาเล่น แบ็กซ้ายครับเล่นวิงแบ็กครับเพราะว่าเปเรซิตเล่นปีกซ้ายมาก่อนนะครับก็เลยเข้าของระบบ คอนเต้ครับส่วนผู้รักษาประตูก็ได้เฟเซอร์ฟอสเตอร์มาจากเซาท์แฮมป์ตันครับตัวนี้ก็ได้มาฟรีครับแล้วก็เคียวมองลงเล่ยืมตัวมาจากบาร์เซโลนานะครับ ส่วนเวสต์แฮมโหที่ฮือฮามากๆเลยก็คือลูกัสปาเกต้านะครับ มิดฟิลด์จอมเต้นนะครับจากโอลิมปิกลียงครับตัวนี้ก็แพงพอสมควรครับประมาณ38ล้านปอนด์นะครับ และก็มีกองหน้าครับสกามักก้าจากซัสซูโรครับตัวนี้ก็ ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรครับผ่านมา 3-4-5 นัดแล้วตอนนี้ แม็กเวลคอร์เนตจากเบอร์ลี่นี่ครับตัวนี้เป็นปีกของเบอร์ลี่ที่เก่งเหมือนกันสำหรับ คอร์เนตตัวนี้เบอร์ลี่ก็โหเสียตัวดีๆเหมือนเยอะเหมือนกันครับแล้วก็มีแอม a ซอนจากเชลซีแล้วก็มีเคลเลอร์จากปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ส่วนวูฟแฮมตัน ที่เป็นสถิติของสโมสรเหมือนกันก็คือมาติอุสนูเนสนะครับจากสปอร์ติ้งลิสบอนครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ แล้วก็ได้กอนซาโลเกเดสปีกจากบาเลนเซียมานะครับ แล้วกองหน้าอย่างซาซาคาราซิตที่แมนยูเคยมีข่าวแต่รับดำริบอกว่าอย่าย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ตอนนี้เจ้าตัวมาอยู่กับวูฟแฮมตันนะครับในราคาแค่16ล้านปอนด์เท่านั้นเอง และก็ฮวางฮีชานะครับตัวนี้ฤดูกาลที่แล้วยืมตัวมาครับฤดูกาลนี้ก็มาอยู่ถาวรแล้วครับก็หมดกันไปแล้วครับสำหรับตลาดซื้อขายในรอบนี้ของทีมพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะเอาลีกอื่นมาพูดให้ฟังกันอีกว่าทีมไหนที่ซื้อตัวได้น่าสนใจมากๆและทีมที่ใช้เงินซื้อตัวเยอะที่สุดในฤดูกาลนี้เลยนะครับก็คือเชลซีครับรองลงมาก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและใช้เงินน้อยสุดเลยก็คือลิเวอร์พูลครับแค่ไม่ถึง100ล้านเท่านั้นหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลกับ Director of Football ครับ